ได้พี่น้สูงใช่แวันนี้เลยดีหนูแดไม่ต้คนอื่นเลยได้ไม่หนูยืนได้ไม่งั้นเนี่ยหนูจะเห็นแค่นี้นะลูกขึ้นหนูขึ้มาแปลกนี่ไงแปลกแปลกนี่ไงโอเคป่ะถ้ายืนอย่างเงี้ยได้ไหคะแม่ยืนคือคือค่ะ เอัสดีควีค่ะสีค่ะสวัดีค่ะสวสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวค่ะสวคดี่ะสวควีค่ะค่ะว่ะัี่ีค่ะสัี่ะสวอสัี่ค่ะวี่ดีวคี่คี่ว่ะะัีะส เราใช้เวลาในการทำงานก็ช่วงใช้เวลานานๆานแล้วก็ในช่วงบ่มเพาะอ๋ออะไรเงี้ยคือทำทุกอย่างแต่ว่าให้มเราฝึกด้วเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีวันนี้ทำทุกอย่างแล้วนี่ตักทุกชิ้นตักอย่างนี้นะนี่คือแบบว่าตักออกมาอันนี้พร้อมกันก็ไปดูก่อนนะจ๊ะทุกคน ทำงานทั่วประเทศวันที่6เมษาเยอะรวมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เท่านั้ยยกนก็ดีใจความน,น,น่าเริงไม่มีวีรุุกเลยดีครับก็คือเรื่องอะไรหนังจีแล้วกันต้องบอกก่อนว่าคือนหนังจีนเรื่องแรกเป็นหนังจีนที่แตกต่างจากเรื่องอ,องื่นที่เราเคยทำมาเลยครับ ด้วยความที่มันแบบไม่ใช่แค่เป็นหนังผีที่ต้ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันมีความแบบมันเรึงหลายคนที่เคยดูแล้วได้ตัดดูก่อนเนี่ยจบอกเฮ้ยนี่มันมีความเป็นหนังแอคชั่นอยู่ในใจอะไรเงี้ยมันจะมีความรสชาติใหม่ที่เราไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยเพราะรู้เหมือนกันว่าคนดูดูแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอยากให้สถูกนครับท้งมือ่าตื่นเต้นอะตื่นเต้นมากมากคือจะบอกว่านักแสดงอ่ะไม่ได้ดูเกาะนะคะมาดูวันนี้พร้อมกันใช่ค่ะ ก็น่าจะได้ดู้องกันกับพี่มิ้ดูกันกับชานเราจะได้ดูกันตื่นเต้นมากเพราะเป็นเปผู้ดัดฟอร์อะเลยเพรามัน,นเป็นเรื่องที่เหมือนแบบมึงไม่เคยเล่นภาพายนต์ที่เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนแล้วก็เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเดกรู้สึกว่า เรื่องมันมีความน่าติดตามอยู่ตลอดเลยมันไม่สามารถพักในห้องน้ำได้เลยอะ่ะเันก็เลยแบบเอออยากจะรู้แบบตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นแบบกันเป็นเต็นที่เราเราอยากแบบพอม,มันมาอยู่ในภาพาจริงๆได้ยินเสียงได้ยินภาพแบบที่มัน บทดังเลยนบทดังท่นผ่านในตัวพี่ที่เป็นบทบูดนเียหรอพี่ตายแล้วพี่จิมเห็นไหมพ่จิมโยนไม้พี่เต็มๆเลยก็จะอยากจะบอกว่าตั้งแต่อ่านบทนะคะแต่ชิเดสส่งบทมาให้แล้วก็บอกเลยว่าอยากเล่นอะอยากเล่นมากเพราะว่าเป็นบทที่เรายังไม่เคยรับ ด้วยคาแรคเตอร์ที่เราได้เปลี่ยนไปทุกคนแบบแบบที่ทุกคนเห็นนะคะว่าพี่ใส่แฟคเ่นนู้นนี่อะไรอย่างี้แล้วก็ในบทมันก็น่าติดตามระทึกใจเหมือนที่พี่จิมบอกเรามีหลากหลายมากในในเรื่องนี้พี่ก็ยังไม่ได้ดูนะคะเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีใครได้ดูเลยนักแสดงนะคะตุ้มกับอาจจะได้ดูบ้างแต่นักแสดงไม่ไม่ได้ดูเลยตอนเนี้ยเมื่อกี้เราก็ยังแอบดูกันเลยว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง ที่เราเล่นเป็นทั้งหมดที่เราใส่กันแบบเต็มๆ <S <S คนนี้แรงเยอะมากขอบอกตัวเล็กเนี่ยแรงเยอะมากแล้วก็อยากจะเห็นนะครับว่าในน้เนี้ออกมาฟีดแบ็กจากคนดูจากแบบน้องๆพี่ๆสื่อวันนี้นะที่ต้องดูพร้อมกันเนี่ยว่าจะเป็นยังไงฝากด้วยนะคะในทซแค่หน่ิ้นไม้ยโอ้ยแค่ไม้เลย <S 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 มาลูกชิ้นเลยอะเขายังไม่ใช่น้ำจิ้มเอยัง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 งยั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 งงยักงยังยัังยังยงยังยังยังเังยอยังััยายัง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 ยางยังยียังยัังยังยยงับย้าจะงรุณาอย่าใั้มีงยัยัอยังงยังยังยยงงยังยัวยัมยัยังลยัย่างที่มันแบบถ้าคังยังยังยัยยัง้ังยังยังยัยังยังยัลยัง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 ยัยัยก็อยากให้ว่าใครที่อยากนใจยัันัยั่าย

ที่6เมษายนนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องบ้านชาบุชาย,ยันครับจะเขา้าฉายโรงภาพยนตร์ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามในภาพยนตร์ขานาดเพราะว่าหนังเรื่องนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยผมว่าเขาจะมันดูด้วยใช่ครับแล้วก็ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยเนี่ยเขพี่ยังหยุดสปอยกันแล้วก็มันดูแบบไม่รู้อะไรเลยจะากที่สุด Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.